เนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้ว่าสิพามากินป่นค่ะพี่น้องค่ะ ป่นปลาทูแห้ง แล้วก็ผักหลากหลาย แล้วก็มีหมูยอทอดนะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ นำกันนะคะ ได้กินกับข้าวเจ้าค่ะมื้อนี้ มือเปิบค่ะ มือเปิบคือเก่าค่ะ ปลาทูแห้งใส่แมงดาพี่น้องค่ะ ผักเขาก็มีอิหยังก็บักริมไม้พี่น้อง หน่อไม้ต้ม บักเขือต้ม บักเขือสด ดอกแคค่ะพี่น้องค่ะ นำเสนอดอกแค หลายขนาด พี่ รปภ. เพิ่นเก็บมาให้เนาะ มาฝาก หัวสิงไคพี่น้อง บักแตง มะระค่ะ มา มาพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ มีหมากน้ำเต้าพร้อมพี่น้อง มา มาค่ะ หิวข้าวค่ะพี่น้อง ขอกินน้ำพริกนะคะเนาะ หอมๆ เลยค่ะ แจ่วแมงดาแห้งเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เห็นบ่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ข้าวล้นจานเลยพี่น้องมึง <laughs> หิวค่ะ ขอใส่ล้นๆ จานว่าซั่น <laughs> เนี่ย หวาน <coughs> เป็นพวงพี่น้อง ริมไม้พี่น้อง หมูยออุบลค่ะ <coughs> น้ำเต้าค่ะ หวาน มันยังไข่ หวาน หน่อไม้ <coughs> แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ มะเขือ มะเขือมีทั้งมะเขือต้ม แล้วก็มะเขือบ่ต้ม แซ่บค่ะ มะระน้อยพี่น้องค่ะ ผักกวางตุ้งพี่น้อง เพื่อสิกินผักครบ อิ่มพอดีพี่น้องค่ะ มะเขือค่ะ แก่พี่น้อง แตงกวา อิ่มพี่น้อง เบิดข้าว แซ่บค่ะ เอาไว้กินต่อเนาะค่ะ น้ำพริกนี่ <coughs> ค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะคะ พี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ